จบข่าวแล้วนะคะรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครสามีชั่วคืนกันต่อนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะนาทีวิชาสมังมิตัง ไม่มีวิจัยเสมอด้วยวิชาความรู้ และภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ สวนสัตว์แห่งหนึ่งในญี่ปุ่น อวดโฉมความน่ารักของลูกแพนด้ายักษ์ แฝดโดยมีนักท่องเที่ยวพากันมาเยี่ยมชมความน่ารักเป็นจำนวนมาก สวัสดีค่ะ